กล้าล้วงคองูเห่า กล้าแตะคนที่ทั้งประเทศรัก และสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้กำลังทำให้ทั้งโลกหมอลำลุกเป็นไฟ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ประกาศข่าวจากช่อง Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์ แอดมินสาวไอค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวที่ทั้งร้อน ทั้งแรง และทั้งวงการพูดถึงอยู่ในตอนนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่ละครอีกต่อไป แต่คือปรากฏการณ์ที่กำลังสะเทือนหัวใจแฟนหมอลำทั่วประเทศค่ะ เรื่องราวเริ่มขึ้นในละครสงครามหมอลำที่กำลังออนแอร์อยู่ในขณะนี้ค่ะ ในตอนล่าสุดมีฉากดราม่าสุดเข้มข้นระหว่างตัวละครบิวจิตและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นฉากที่ทั้งสองมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง และจบลงด้วยการตบจริงจังในฉากหนึ่ง แฟนละครที่นั่งดูอยู่บ้านต่างแทบลุกจากเก้าอี้ เพราะทุกอย่างดูสมจริงจนแยกไม่ออกว่านี่คือการแสดงหรือเรื่องจริงกันแน่ หลายคนคอมเมนต์ว่า ดูแล้วมือสั่นน้ำตาจะไหล บางคนถึงกับโพสต์ว่า อย่าทำอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะบิวจิต และจากฉากเดียวทำให้ชื่อของบิวจิตและอุ๋งอิ๋งพุ่งติดเทรนด์ในโลกออนไลน์ทันทีค่ะ แต่เรื่องไม่จบแค่ในจอนะคะ เพราะพ่อโจยมนิล ผู้จัดการส่วนตัวและบอสใหญ่ของอุ๋งอิ๋ง ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันที ผ่านแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาสะเดิด พร้อมข้อความที่ทำเอาแฟนคลับถึงกับขนลุก พ่อโจโพสต์ว่า ขอเคลียร์กับบิวจิต สิมาตบลูกสาวข้อยแบบนี้บ่ได้เด้อ และยังมีต่ออีกด้วยว่า เห็นอุ๋งอิ๋งเป็นหยัง อย่ายะนะบิวจิต โอ้โห แอดมินอ่านแล้วพูดเลยค่ะ เดือดถึงพริกถึงขิง แฟนคลับพ่อโจแห่กดไลค์กดแชร์ พร้อมคอมเมนต์ว่า พ่อพูดแทนใจ FC ทุกคนแล้ว เรียกได้ว่าเพียงไม่กี่นาที โพสต์นั้นก็กลายเป็นไวรัลทั่ววงการลูกทุ่งหมอลำค่ะ หลังจากโพสต์ของพ่อโจถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าคนดังในวงการหมอลำและลูกทุ่งก็ต่างออกมาเคลื่อนไหวเช่นกันค่ะ เริ่มจากพี่เบิ้ล ปทุมราช ที่โพสต์สั้นแต่แรงว่า อย่าลืมเด้อ พลังเงียบของแฟนคลับอุ๋งอิ๋งบ่ได้เงียบอย่างที่คิด ถัดมาอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ก็โพสต์ขำแต่แรงว่า ข้อยเจาะยางรถมันให้แล้วเด้อพี่น้อง รถมีสี่ล้อ หัวไปแล้วห้าล้อ เจาะฮอดล้ออะไหล่ เศร้า เป็นคอมเมนต์ที่ทั้งฮาทั้งแสบ และกลายเป็นวลีเด็ดประจำดราม่าครั้งนี้เลยค่ะ แต่ที่เด็ดที่สุดต้องยกให้เจ๊สี่พาเพลิน ที่ประกาศกลางเฟซบุ๊กว่า อีบิว กล้าตบอุ๋งอิ๋งบ่ เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งพักก่อน แม่ลงเล่นเอง แฟนคลับพากันคอมเมนต์ว่า เจ๊จัดเลยค่ะ แม่พร้อม เซฟอุ๋งอิ๋ง บอกเลยว่านี่คือพลังแฟนคลับที่เหนียวแน่นระดับตำนานจริงๆ ค่ะ หลังจากกระแสแรงจนแทบเอาไม่อยู่ นักแสดงสาวผู้รับบทบิวจิต ก็ออกมาโพสต์ขอโทษด้วยความจริงใจ เธอเขียนว่า ฮักอุ๋งอิ๋งเด้อ พี่ขอโทษ ตูลงพี่หนักมาก พร้อมรูปภาพเบื้องหลังการถ่ายทำที่ทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างอบอุ่น แฟนคลับต่างเข้ามาชื่นชมว่าทั้งสองคนเป็นมืออาชีพ เล่นถึงอารมณ์แต่ยังรักษาความสัมพันธ์ในชีวิตจริงไว้ได้ดีเยี่ยม หลายคนบอกว่านี่แหละความสวยงามของวงการหมอลำตัวจริง และเหมือนว่าความร้อนแรงของชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะล่าสุดเกิดเหตุการณ์ที่หน้าเวทีคอนเสิร์ต ซึ่งทำเอาแฟนคลับทั้งประเทศพูดถึงกันสนั่นอีกครั้ง ในขณะที่อุ๋งอิ๋งกำลังร้องเพลงอย่างเต็มที่ แฟนคลับชายรายหนึ่งที่อยู่แถวหน้าเวทีได้ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เขาได้ดึงมือของอุ๋งอิ๋งไปหอมต่อหน้าผู้ชมจำนวนมาก โอ้โห แอดมินบอกเลยค่ะ วินาทีนั้นทั้งโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ หลายคนถึงกับพูดออกมาพร้อมกันว่า กล้าล้วงคองูเห่าชัดๆ เพราะอย่างที่รู้กันดีว่าแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งนั้นรักและห่วงน้องมากๆ และยิ่งมีพ่อโจยมนิลคอยดูแลอยู่เบื้องหลัง ใครที่ทำอะไรเกินเลยแบบนี้ บอกเลยค่ะว่า ถ้าพ่อโจรู้ งานนี้มีสะเทือนแน่ ในคอมเมนต์โซเชียล แฟนต่างออกมาแสดงความไม่พอใจ บางคนบอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งเป็นผู้หญิงต้องให้เกียรติมากกว่านี้ บางคนถึงกับโพสต์แรงว่า อยู่ใกล้ได้แต่อย่ากล้าเกินขอบเขต และอีกหลายพันคอมเมนต์พร้อมใจกันปกป้องศิลปินสาวคนนี้ แม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นแค่ไม่กี่วินาที แต่สะท้อนให้เห็นถึงความรักของแฟนคลับที่พร้อมจะยืนข้างอุ๋งอิ๋งเสมอ เธอไม่โต้ตอบ ไม่แสดงท่าทีโกรธ แต่ยังคงยิ้มและทำหน้าที่ของศิลปินอย่างมืออาชีพ นี่แหละค่ะ ภาพของศิลปินหญิงที่ทั้งอ่อนโยน เข้มแข็ง และสง่างามในเวลาเดียวกัน และเหตุการณ์นี้ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือดาวรุ่งผู้มีวุฒิภาวะเหนือวัยจริงๆ และแน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงชื่อนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่ว่าอยู่ในบทไหนก็สามารถทำให้คนดูอินได้เสมอ เพราะน้องมีทั้งเสียงหวาน ท่าทางซื่อจริงใจ และสายตาเศร้าๆ ที่ทำให้ทุกฉากดูมีพลัง ในวงการหมอลำยุคใหม่ อุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นศิลปินหญิงรุ่นใหม่ที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่ง ทั้งร้อง ทั้งแสดง ทั้งมีวินัยและความอ่อนน้อม แฟนคลับมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องคนนี้มีของจริง ทุกเวทีที่อุ๋งอิ๋งขึ้นร้องเพลงหรือออกแสดง แฟนจะเห็นความตั้งใจในทุกวินาที เธอไม่เคยทำงานเพียงเพื่อชื่อเสียง แต่ทำด้วยหัวใจของคนรักหมอลำจริงๆ และไม่ว่าจะเป็นเพลงหนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ หรือเพลงอื่นๆ ที่ผ่านมา ล้วนมียอดวิวทะลุหลักล้านทุกเพลง ครั้งนี้แฟนคลับจึงมั่นใจว่าถ้าเพลงใหม่ของน้องถูกปล่อยออกมาเมื่อไหร่ ยอดวิวทะลุล้านอีกแน่นอนค่ะ ในโลกโซเชียลตอนนี้มีแฮชแท็กเซฟอุ๋งอิ๋งพุ่งติดเทรนด์อันดับต้นๆ แฟนคลับนับหมื่นคนจากทั่วประเทศ พร้อมใจกันโพสต์รูปน้องพร้อมข้อความให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งสู้เด้อหรืออุ๋งอิ๋งคือหัวใจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บางแฟนคลับถึงกับทำคลิป react ฉากดราม่านั้น ร้องไห้ไปกับน้อง ร้องเพลงให้กำลังใจ และแชร์ต่อกันเป็นหมื่นๆครั้ง นี่แหละค่ะ สิ่งที่เรียกว่าพลังแฟนคลับหมอลำที่ไม่มีวันจาง ในขณะที่กระแสละครยังแรงไม่หยุด บอสโจ ผู้บริหารทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ยังคงคอยดูแลและให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งอยู่เบื้องหลัง แฟนๆ หลายคนยกให้บอสโจ คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปิน บอสโจเคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งว่า ความดังไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความตั้งใจและหัวใจที่รักในสิ่งที่ทำ และถ้าเรามองดูเส้นทางของอุ๋งอิ๋งในวันนี้ ก็จะรู้เลยว่าคำพูดนั้นคือความจริงทุกคำ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้เราได้เห็นแล้วว่า ละครสงครามหมอลำไม่ได้เพียงแต่แค่ความบันเทิง แต่เป็นเวทีที่สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทของศิลปิน ความรักของแฟนคลับ และพลังของชุมชนหมอลำที่อบอุ่นไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แฟนก็ยังพร้อมยืนข้างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสมอ และแอดมินเสาไอจาก Gossip Buzz หมอลำนิวส์ก็ขอส่งกำลังใจให้น้อง รวมถึงทีมงานทุกคนของละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Gossip Buzz หมอลำนิวส์เพื่อไม่พลาดทุกกระแสร้อนแรงก่อนใครในวงการหมอลำ แล้วพบกันใหม่ข่าวหน้า สวัสดีค่ะ